เออเป็นไง พระของเรามีเท่าไหร่ไปเดี๋ยวนี้ พระสามสิบ งดฉันสาม ลงมาฉันยี่สิบเจ็ดวันนี้ วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ดมกรา ห้าห้า แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่จะเป็นการทำบุญ การทำบุญ งานหลวงตา วันที่สามสิบ หลวงพ่อเองก็ไม่ได้เข้าไป ดูแลแล้วก็เข้าไปใกล้ เพราะว่าดูๆแล้วก็มอบให้ทาง วัดป่าบ้านตาดเป็นผู้ ดำเนินการเพราะท่านเคยดำเนินการมาอยู่แล้ว และก็พร้อมกัน หลวงพ่อคงจะเข้าไปในวันนั่นแหละ วันงาน เพราะทุกครั้งก็ ทางวัดป่าบ้านตาด ก็ทั้งญาติโยมทั้งใครต่อใครก็คงจะจัดการคงไม่มีปัญหามั้ง เพราะท่านก็ไม่ได้ขอร้องมา หรือว่าบอกกล่าวมา พวกเราเป็นวัดก็มีแต่คอยคอยฟัง ถ้าไม่มีอะไรท่านคงจะไม่พูดมามั้งถ้าท่านหนักใจก็คงจะเรียกมา ถ้าเรียกมาแล้วก็คงจะเรียกไปชุมกัน หารือกัน แต่นี้ท่านก็คงจะไม่ เคยทำมาแล้วคงจะไม่หนักหนา คงจะดำเนินไปได้อันนี้เป็นครั้งแรก เราจะทดลองดูๆเหมือนกันเป็นยังไง ถ้าว่ามีปัญหาเออต่อไปภายภาคหน้าค่อยว่ากัน แต่คราวนี้ก็เออเอา ตามไม่จริงหลวงพ่อคิดว่าไม่น่าจะมีอะไร เพราะงาน วัดบ้านตาดก็เคย ทำการทำงานมาสถานที่ก็กว้างขวางพร้อมอยู่แล้วนะ ในวันที่ วันที่สามสิบ ตอนเช้า ก็คงจะมีสวดมนต์ฉันเช้าแล้วก็มีบุญประทายข้าวเปลือกด้วยวันนั้น ที่วัดป่าบ้านตาดวันครบรอบ หลวงตามรณภาพทางสถานีวิทยุเขาคงจะประกาศกันอยู่ เป็นที่ทราบกัน พวกเรา ที่รักเคารพในองค์หลวงตาก็เออเอา เข้าไปกราบคารวะเชิดชูบูชา ใครจะเข้าไปทำบุญ สร้างวิทยุเสียงธรรม ร่วมสร้างพระเจดีย์ของหลวงตา ก็คงจะเข้าไปได้แต่เจดีย์ของหลวงตา หลวงพ่อไปณสถานที่ใดหลวงพ่อก็พูด เดี๋ยวนี้ก็ยัง แต่สร้างนะสร้างแน่ แต่จะตรงลงที่ตรงไหนนั้น สถาปนิกกับวิศวะกำลังดูดูอยู่ แต่ว่ารูปแบบแปลนนั้น ก็คงจะมี ลักษณะเป็นพิพิธภัณฑ์ มากกว่า แต่จะสร้างใหญ่เล็กขนาดไหนอันนั้นยังไม่ชัดเจน คงจะประชุมกันอีกหลายครั้ง จึงจะตกลงกันได้ เพราะว่าหลวงตามีลูกศิษย์ลูกหาเยอะ ไม่ใช่บริษัทห้างร้านเท่าแก่สั่งแล้วก็จบไม่ใช่อย่างนั้น แต่สมัยหลวงตายังอยู่หลวงตาสั่งที่ใด สั่งให้อะไรทำอะไรก็จบ ไม่มีปัญหา แต่หลวงตาไม่อยู่ ลูกศิษย์ลูกหา ก็ ไม่มีใครที่จะชี้ขาดจุดนั้นได้ต่างคนก็ต่างให้ความสำคัญซึ่งกันและกัน ฟังเสียงกัน เพราะว่างานนี้เป็นงานใหญ่ ถ้าหากว่าคนที่สั่งเสียเนี่ยเป็นผู้จัดการเอง ไม่ใช่เจดีย์ของคนนั้นคนเดียวทีนี้ ถึงจะสร้างมีเงินสร้างขึ้นมาก็เถอะไม่ใช่ของคนนั้นคนเดียวเป็นของทุกคนเป็นของศิษยานุศิษย์ของหลวงตา เพราะนั้นทุกคนก็ต้อง ฟังเสียงกัน หันหน้าเข้าหากัน ปรึกษาปารภกัน และลงมติกัน จะสร้างรูปลักษณะอย่างไร อันนี้ก็คงจะใช้เวลาสักช่วงระยะหนึ่งแต่ทุกอย่างก็คงจะเรียบร้อยคงก็ไม่มีปัญหา คงจะไปได้ดีราบรื่นนั่นแหละ แต่ใหม่ๆก็อย่างว่านะนานาจิตตังนานาทัศนะมันก็ต้องมีความเห็นแปลกแตกต่างกันบ้าง เราเป็นประชาธิปไตยจะให้เหมือนเผด็จการก็คงไม่ได้ อันนี้ของหลวงตาเนี่ยเป็นธรรมาธิปไตยเป็นธรรมอีกต่างหาก ไม่ได้มีฉันทาคติโทสะคติโมหคติภยคติ คิดเป็นธรรม ทำให้เป็นธรรม เพื่อเป็นที่กราบไหว้ของ เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเมื่อสร้างเสร็จแล้ว เป็นประโยชน์ต่อชุมชนเป็นประโยชน์ต่อโลกเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติต่อชุมชน ผู้ใดเข้ามากราบมาไหว้เคารพสักการะบูชา ว่าหลวงตาเป็นพระ อย่างไงในใจของเรา ทุกคน ก็ ให้ความสำคัญ สุดๆอยู่แล้ว คำว่าสุดๆฟังได้ว่าสุดๆคือว่าหลักของพุทธศาสนาสุดอยู่ตรงไหนหลวงตาก็สุด อยู่สุดอยู่ตรงตรงนั้น นี่แหละอันนี้พวกเราให้ความเคารพ องค์เจดีย์ของหลวงตาแต่ใครจะถวายเลยก็ได้ อย่างที่พวกในช่างมา ทำบุญกับหลวงตา พอมาเห็นหลวงตาก็รีบถวายเลย บางคนก็เวลาขากลับซะก่อนจะค่อยถวาย บางทีก็ ขากลับซะก่อนจะค่อยถวายวันวันลาท่าน แต่พวก ในช่างบอกว่า ในช่างเอ้ยมาถึงแล้วรีบรีบวานเลย ถ้าอยู่ไป เดี๋ยวตายก่อนยังไม่ได้ทำบุญมาถึงที่แล้วรีบวานรีบทำ อันนี้ก็ เป็นแนวความคิด ดีทั้งสองอย่าง แต่ตามไม่จริงหลวงพ่อเห็นด้วย รีบทำนะดี นี้ก็เหมือนกันทางว่าพวกเราอยากจะทำบุญกับหลวงตาเขาประกาศอยู่เดี๋ยวนี้ ว่าใครจะทำบุญเจดีย์หลวงตาก็ โอนบัญชีเขาเด้อ อันนี้เราจะอาจจะทำเป็น ชั่ว ขณะหนึ่งหรือว่าทำแบบระดับหนึ่ง แต่ทำมันลงมือแล้วเราค่อยวางระดับสอง อย่างนั้นก็ได้ แต่ถ้าเราไม่ได้ทำเฉลย ก็น่าเสียดายเหมือนกันนะ แต่ทางว่าเรายังไม่มั่นใจเราก็ทำระดับหนึ่ง เมื่อหลวงตาลงมือแล้วทำและสร้างแน่นอนแล้ว เราจึงค่อยทุ่มลงไป ช่วยๆกัน เนี่ยสร้างเสร็จขึ้นมาแล้วก็เป็นสมบัติของแผ่นดินเป็นสมบัติของประเทศชาติ เป็นสมบัติของโลก บุญกุศลเข้าสู่จิตเข้าสู่ใจของเราเราเป็นคนเสียสละเป็นคนสร้าง มีคนร่วมทำบุญ สร้างพระเจดีย์หลวงตา เนี่ย อันนี้ก็ อย่างที่หลวงพ่อได้พูดยังไม่ชัดเจน แต่ถึงยังไง พวกเราเป็น ชาวพุทธ หลวงตาเคยแนะนำสั่งสอนบอกกล่าว พวกเราตั้งทั้งหลายอย่าตั้งอยู่ในความประมาทเนอะ แต่หลวงตาท่านผู้สั่งผู้สอนท่านก็บอกเหมือนกัน ท่านบอกว่านี่นะเราเนี่ยนะถึงขาเราดีดผึ่งเลยนะ ไปแล้วไม่อยู่ จะทำยังไงได้ ก็เป็นอย่างที่หลวงตาพูดจริงๆ เพราะโลกเนี่ยมันไม่ใช่จะอยู่ชั่วฟ้าดินสลาย อยู่ในกฎอนิจจังทุกขังอนัตตา ถึงจะเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เป็นผู้แนะนำสั่งสอน ลูกหลานพี่น้องประชาชน ทุกหมู่ทุกเหล่าได้รับความร่มเย็นเป็นสุขทั่วหน้าพวกเรารักเคารพในองค์หลวงตา พอถึงคราวของท่านท่านก็ดีดผึ่งอย่างที่ว่าท่านก็ไปตาม กฎอนิจจังทุกขังอนัตตาแล้วพวกเราลูกหลานนะ เราจะอยู่ชั่วฟ้าดินสลายอย่างนั้นเหรอ มันก็ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นอีกเพราะนั้นพวกเราอย่าตั้งอยู่ในความประมาท ให้สั่งสมบุญกุศลเอาไว้ ถ้ามีบุญมีกุศลในจิตในใจแล้วนะนะ อยู่ณสถานที่ใดไปณสถานที่ใด มีแต่ความร่มเย็นผาสุก ถ้าเราไม่มีบุญ มีแต่ความเดือดร้อนวุ่นวายมีแต่ความทุกข์ เหมือนกับคนไม่มีเงิน ถ้าจะเปรียบเทียบเงินนะมันหยาบนะ เงินนะมันหยาบแต่ว่าบุญมันละเอียดมันอยู่ในใจแต่เงินมันเป็นวัตถุภายนอก แต่พอจะเปรียบเทียบกันได้ แต่พอจะเปรียบเทียบกันได้เงินกับบุญ แต่อย่างชัดเจนจริงๆก็คงไม่ได้ถึงขนาดนั้นเพราะบุญมันเป็นเครื่องตกแต่ง ตกแต่งทุกอย่าง คนเราเกิดมาพบนี้ชาตินี้ หน้าตาเสร็จสวยงดงามมีสติปัญญาเกิดในสกุลสูง เออ อะไรทุกอย่างดีทุกอย่างอันนั้นแปลว่าบุญตกแต่งมาเกิด พามาเกิดบุญพามาเกิด แต่ถ้าว่าคนผู้ใด เกิดมาพบนี้ชาตินี้หูหนวกตาบอดบ้าใบ อย่างที่พวกเราท่านทั้งหลายเห็น อันนั้นแปลว่าบาปอกุศลพามาเกิด แต่พวกเราท่านทั้งหลายไม่ถึงขนาดนั้น ไม่ถึงขนาดนั้นแต่ก็มีความทุกข์ความจน มีความทุกข์อกทุกข์ใจ ไม่มีเงินคำทรัพย์สมบัติร่างกายสมบูรณ์บริบูรณ์แต่ว่ามีโรคภัยไข้เจ็บ อันนั้นกับมีกรรมบาปกรรมเข้ามา ให้ผลบ้าง แต่ก็ไม่ถึงกับปิดตัน ปิดอั้นจนเกินไป นี่แหละ สรุปแล้วก็คือหลักของพุทธศาสนาเนี่ย กรรมคือการกระทำ ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ทำบุญได้บุญทำบาปได้บาป ถ้าเราทำกรรมสิ่งที่ดี กรรมดีจะตามสนองไปสู่ปรโลกภายภาคหน้าติดตามไปเรื่อยๆมันเป็นเครื่องพอกพูนในจิตใจไปเรื่อยๆ อย่างที่พระพุทธเจ้าของเรา ก่อนที่ท่านปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้า ท่านก็ตั้ง ต้นขึ้นมาข้าพเจ้า จะปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งขอให้ ได้ตรัสรู้เป็นพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระพุทธเจ้า องค์หนึ่งในอนาคต จากนั้นพระองค์เกิดมาพบหน้าชาติหน้า บางภพบางชาติก็คงจะหลงลืมแต่บางภพบางชาติก็คงจะระลึกได้ พอแก่ขึ้นแก่ขึ้นแก่ขึ้น ทีแรกกันหนึ่งสองสามก็แก่ขึ้นไปเรื่อยๆให้เขาว่าบารมีแก่กล้าขึ้นเรื่อยๆจนถึง สุดท้ายได้รับพยากรณ์ฮะ บารมีแก่กล้าขึ้นมาแล้วทีนี้ บำเพ็ญมาจน นึกในใจจนพอแรงออกปาก พอออกปากแล้วก็บำเพ็ญ ทีแรกไม่กล้าไม่กล้าออกปากนะ ไม่กล้าออกปากคล้ายๆว่ายังอายคนอยู่ โอ้ข้าพเจ้าขอปรารถนาเป็นโพธิสัตว์พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณขอให้ข้าพเจ้าได้ เป็นพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งในอนาคต จะทำบุญเล็กทำบุญน้อยทำบุญใหญ่ทำบุญขนาดไหนก็ตาม ข้าพเจ้าขอปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งในอนาคต แต่คิดในใจ แต่คิดในใจนี่ก็นานเหมือนกันนะ ในพระไตรปิฎกท่านบอกว่านานเหมือนกัน ไม่กล้าพูด องค์ที่กล้าพูดขึ้นมาเนี่ยแปลว่าเบาบางขึ้นมาแล้วให้แค่ว่ากล้าพูดกล้าแสดง เออไปที่ไหนก็ว่าข้าพเจ้าปรารถนาเป็น พระพุทธเจ้าองค์หนึ่งในอนาคต กล้าพูด ในที่สาธารณะได้พูด ให้ใครต่อใครฟังได้ แปลว่าบารมีของท่านองค์นั้นแก่กล้าแล้ว ไม่อายใครละ มีความมุ่งหวังมีความตั้งใจมีความมุ่งมั่น ต่อพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว อันนี้ก็คือความปรารถนา แต่ไม่เพียงเท่านั้นอีกบำเพ็ญอีกยาวนานไปอีก เออยังไม่แน่นอนอีกเหมือนกันนะเออถ้าเป็นพูดเป็นภาษา สามัญชนอย่างพวกเราก็ลูกผีลูกคนอยู่งั้นแต่ยังความปรารถนาอย่างนั้นยังออกปากเลยเพราะเหตุไรเพราะยังไม่แน่นอน บางทีอาจจะหลบ บางทีอาจจะได้ยินครูบาอาจารย์ที่ท่านแสดงธรรมหรือบอกพระพุทธเจ้าหรือพระอรหันตสาวก ท่านเนี่ยโอ้ ปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยทุกข์ยากลำบากจริงๆนะ ขอจะได้เป็นพระพุทธเจ้าต้อง ควักตาตัวเองนะอวัยวะของตัวเองเนี่ย เออทำบุญทำทานเสียสละทุกอย่างก่อนจะได้เป็นพระพุทธเจ้า ไม่ใช่ของเป็นง่ายๆนะเออ ถ้าทำอย่างนั้นมันก็ทุกข์จริงๆเอ้าเป็นสาวกซะ กลับใจ ว่าข้าพเจ้าจะเป็นพระสาวก เป็นผู้สดับ บารมีที่ปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าก็ หนุนเข้ามาเป็นสาวก จากนั้นก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์อันนี้ก็มีมากต่อมาก แต่บางคนก็ไม่ยอมถอยถึงยังไงก็ต้องให้ได้เป็นพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งในอนาคตนะ เดินหน้าไปเลย อย่างที่พระพุทธเจ้าของเรา พอผลสุดท้ายท่านก็ได้ ได้รับพยากรณ์แน่นอนแล้วนะทีนี้ ได้รับพยากรณ์ก็คือพระพุทธเจ้าของเรามา เป็นสุเมธาดาบส เป็นสุเมธาดาบสบำเพ็ญอยู่ในป่า สมัยนั้นพระพุทธเจ้าทีปังกรตรัสรู้เป็นพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ท่านก็มาโปรดเมืองใหญ่เมืองหนึ่งหลวงพ่อจำชื่อไม่ได้ ท่านก็อยู่ในฟาก ท้องนาฟากที่ลุ่ม อยู่คนละ วางกันให้ครับผม เมืองใหญ่เนี่ยอยู่ทางฟากนี้ พระพุทธเจ้าประทับเนี่ยอยู่ทางฟากนู้น แต่ว่าจะเดินมาบิณฑบาต ในเมืองนะท่านต้องเดินอ้อมไปยังค่อยเข้ามาในเมืองได้ เสร็จแล้วท่านก็อ้อมไป เข้าไปพักในดอนที่ป่าที่ที่สงบสงัดนั้นเป็นอุทยานนั้น แต่นี้คนทั้งหลายโอ้พระพุทธเจ้ากับพระสาวกนี่เดินอ้อมเกินไป เคินโค้งเกินไปพวกเราควรจะตัดทางให้ตรง เพื่อจะเข้ามาในสู่เมืองได้เลย เออเราจะทำยังไง สมัยนั้นก็มีแต่จอบกับเสียมนะ กำลังปุ้งกีท่านนะ จากจากนั้นก็ระดมคนไป ขุด คือจะให้ทันในวันพรุ่งนี้ละ จากนั้นก็ ระดมคน อย่างหนักนี่ชาวบ้านด้วยศรัทธาทั้งนั้น ทั้งจอบทั้งเสียมทั้งกระบุงตะกร้าอะไร พอจะใส่ดินตักมาถมมาถมมาถมเพื่อจะให้ หายเป็นขี้เลนน่ะ ให้เดินได้ แต่นี้สุเมธาดาบสเนี่ยที่เป็นพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยที่บำเพ็ญพระโพธิสัตว์อยู่เนี่ย ท่านก็อยู่ในป่า เป็นฤาษีอยู่ในป่า ท่านเหาะได้เนี่ย ท่านได้ฌานโลกีโลกียฌานท่านเหาะได้ เพราะนั้น ผู้ที่ดำดินบินบนเหาะเหินเดินฟ้าได้เนี่ยสมัยนั้นเป็นของธรรมดา พวกที่มีฌาน จากนั้นท่านก็เหาะมาทางอากาศ มาเห็นพวกชาวบ้านกำลังทำกันอย่างขมักเขม้น แบบ ใครไม่ยืนอยู่นิ่งเฉยๆว่านะเพื่อจะให้ทันพระพุทธเจ้าบิณฑบาตตอนเช้านะ ใครอยู่ที่ไหนก็ทำจอบดินขุดดินยกดิน กันอย่างอุตลุดฤาษีเอ๊ะทำไม ประชาชนเขาทำไมทำงานขมักเขม้นถึงขนาดนี้ แต่นี้เขาก็ฤาษีก็ลงมาจากอากาศ โอ้พวกท่านทั้งหลายทำอะไร พวกท่านโอ้พระพุทธเจ้าทีปังกรกับพระสงฆ์ อยู่ฟากนู้นน่ะ จะให้ทำทาง ลัดไปนี่ให้เข้าไปสู่เมืองเพื่อจะได้บิณฑบาตตอนเช้าให้ทัน เพราะฉะนั้นพวกเราจึงทำบุญ ฤาษีเนี่ยก็บอกว่า ฮะ พวกท่านทั้งหลายจะให้ผมช่วยไหม พวกชาวบ้านโอ้ยดีฤาษีมาช่วยกันมามาช่วยกันทำ เออฤาษีก็บอกว่าจะให้ผมทำที่ไหน เขาก็เอาตรงที่มันยากๆใช่ไหมล่ะตรงที่มันมีน้ำ เขาเอาท่านฤาษีผู้มีฤทธิ์เอาตรงนี้เขาว่า ชาวบ้านเขาก็ เอาตรงอื่นแต่ตรงที่มันยากๆที่มันมีน้ำแฉะนะให้ฤาษีเป็นคนทำเขาว่าคิดว่าฤาษีเป็นผู้มีฤทธิ์ใช่ไหม ฤาษีก็ใช้ฤทธิ์บันดาลเลย อ้าวคงไม่มีปัญหา พวกเราทำที่อื่น จากนั้นก็เขาก็ให้ฤาษีเนี่ยเป็นคนทำที่ตรงมันแฉะๆที่มีน้ำนะ จากนั้นฤาษีก็ เท่าว่าโอ้ถ้าใช้ฤทธิ์เนี่ยมันไม่ได้บุญ อย่างใช้อิทธิฤทธิ์มันใช้นะใจอย่างเดียวมันต้องใช้กายวาจาด้วย ฤาษีก็ วางบริขารลงแล้วก็ ถลก หนังเสือออกเสร็จแล้วก็ อันหนึ่งผ้าสบายก็ออกเสร็จแล้วก็ม้วยผมมัดผมผมให้ดีไหม เออแล้วก็นุ่งผ้า อย่างทะมัดทะแมงเลยทีนี้ ใช้จอบใช้เสียมเหมือนกันกับชาวบ้านแล้วงั้นเถอะเออ ฤาษีเอาเต็มที่เลยว่างั้นเถอะเออด้วยศรัทธาเนี่ยพระพุทธเจ้าจะเดินบิณฑบาต พอทีนี้พอพระพุทธเจ้าพระพุทธองค์ก็คงจะรู้นะ เป็นเหตุแต่งั้นก็คงจะรอสักหน่อย ทางก็คงจะเสร็จ อันนี้ทางยังไม่เสร็จดีพระพุทธเจ้าเสด็จมาพอดี ท่านก็คงจะ ให้มันเป็นเหตุนั่นนะ ท่านก็เดินมา เดินมาฤาษีก็ ทำไม่เสร็จคนอื่นเขาก็ทำเสร็จพอเดินได้แต่ทางมงตรงฤาษีเนี่ยยังมันแฉะอยู่ ถ้าเดินลงไปก็เท้าเปื้อน ฤาษีก็นอนเลยนอนเป็นสะพานฮะ นอนเป็นสะพานหันศีรษะไปทางพระพุทธเจ้าพระสงฆ์ แล้วก็เหยียดขาให้พระพุทธเจ้าไต่หลังเลยว่างั้นนะ เหยียบหลังตนเองเลย เดินเป็นสะพาน พระพุทธเจ้ายืนอยู่ตรงหน้านะ พยากรณ์นะแปลว่าแน่นอนนะนะทีนี้ ดูก่อนพระสงฆ์ทั้งหลายพุทธบริษัททั้งหลาย นี่สุเมธาดาบสเนี่ย ที่นอน ที่จะให้เป็นสะพานอยู่เนี่ย ต่อไปในอนาคต สุเมธาดาบสจะได้เป็นพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งชื่อพระโคตมะ โคตมะโคต ที่กรุงกบิลพัสต่อไปในอนาคต พระบิดาชื่อพระเจ้าจุโธทนะ พระมารดาชื่อสิริมหามายา แล้วก็จะมี อัคคมเหสี ชื่อพิมพายโสธรา มีบุตร ชื่อพระลาหุน อัครสาวกขวาพระสารีบุตรอัครสาวกซ้ายโมคคลา พระอุปถากพระอานนท์ อุบาสกผู้อุปถัมภ์ปถาก ฝ่ายชายอนาถามิติกะเศรษฐี ผู้อุปถัมภ์ปถากฝ่ายหญิงนางวิสาขา พระพุทธเจ้า ทีปังกรพยากรณ์หมดเลย คล้ายๆว่าผู้ที่จะ ติดตามพระพุทธเจ้าโคตมะ ในชุกยุคนั้น ติดตาม สุเมธาดาบส จากนั้นพระองค์ก็ คงจะตายหลังไม่ตายหลังหลวงพ่อเขาก็ไม่ได้พูดในพระไตรปิฎกก็คงจะตายมั้ง แต่ว่าพระสงฆ์ตั้งหลายร้อยองค์ก็คงจะไม่ตายทุกทุกองค์นะ ทีนี้ก็เดินผ่านไปบิณฑบาตนั่นนะ ตั้งแต่บัดนั้นมาสุเมธาดาบสได้รับพยากรณ์จากพระพุทธเจ้าทีปังกรสุเมธาดาบส ท่านก็ตายจากชาตินั้นคงจะไปสู่พรหม ออกจากพรหมแล้วก็มาเกิดเป็น เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินเจ้าพญาจักรพรรดิ เวียนว่ายตายเกิดสูงสูงต่ำต่ำลุ่มลุ่มดอนดอนเป็นคนหูหนวกตาบอด ท่านว่าไม่ได้เกิดแต่เป็นสัตว์ เออเป็นสัตว์ที่ไม่มีตาและไม่มีกระดูก นอกนั้นที่มีกระดูกได้เป็นหมดทุกอย่าง เป็นนกกระจิบนกกระจอกเป็นหมด ไม่ได้เป็นแต่พวกปิงพวกไส้เดือนพวกตัวบุ้ง นี่แหละพระพุทธเจ้าของเราเนี่ย ท่านว่าไม่แน่นอนนะ ถ้าใครทำกรรมไม่ดีไว้ ก็ไปในทางต่ำถ้าใครทำกรรมดีไว้ก็ไปในทางสูง เราเนี่ย ปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าเราก็ไม่ใช่ว่าจะเกิดเป็นเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ตลอดมาไม่ใช่นะ สูงสูงต่ำต่ำลุ่มลุ่มดอนดอนนะตกนรกก็มีถ้าเราทำกรรมชั่ว ก่อนที่จะมาเป็นพระเตมีใบไม่พูด ตกนรกอยู่ถึงแปดหมื่นปีเนี่ย ก็ฟังดูสิตกนรกถึงแปดหมื่นปีไม่ใช่น้อย เออพอเกิดมาเป็นลูกพระเจ้าแผ่นดินพอเกิดมาแล้วทีนี้ พอรู้สึก วันนั้นพระบิดา อุ้ม ได้ลูกชายตัวเล็กๆเขาใส่ผ้าเพลาคือใส่ตักนะ มีนักโทษเขาก็จูงนักโทษเข้ามา นักโทษเข้ามาโทษประหารก็มีโทษจองจำก็มีโทษอะไรก็มี พระเจ้าแผ่นดินพระบิดาก็บอกนี่โทษประหาร นี่โทษจองจำเท่านั้นปีเท่านี้ปี ทีนี้ลูกชายนอนอยู่ในตักเนี่ย โตตาย ชาติที่แล้วเนี่ยข้าไปเกิดเป็นพระเจ้าแผ่นดินเนี่ยตัดสินคดีความอย่างนี้แหละบางทีมันก็ผิดบางทีมันก็ถูกข้าตกไปอยู่ในนรกเสียตั้งแปดหมื่นปี มาชาตินี้จะมาเกิดเป็นลูกพระเจ้าแผ่นดินอีกนะตายแล้วเราจะทำยังไง ออกจากชาตินี้เราจะต้องไปตกนรกอีก เออเราเห็นนรกแล้ว น่าขยะแขยงน่ากลัวมากๆและชาตินี้ก็มาเกิดเป็นพระเจ้าแผ่นดินอีกเราจะตัดสินคดีความคนอีกเราจะไปสู่นรกอีก เออไอตัวเล็กๆน้อยๆไออยู่ในตักนะ คิด ไม่ได้แล้วเรากั้นใจตายดีกว่าเออนั่นนะ ใจมันใหญ่เด้แต่ตัวเล็กแต่ใจใหญ่รู้อดีตของตัวเอง ว่าตัวเองเคยเป็นพระเจ้าแผ่นดินมาก่อน จากนั้นคิดว่าจะกั้นใจตาย เทวดา ที่สิงสถิตอยู่ในฉัตรของพระเจ้าแผ่นดิน เป็นเทวดา ท่านก็เลยจะจำแรงตัวให้ปรากฏว่าลูกเอ้ย เออลูกไม่ต้องคิดสั้นถึงขนาดนั้นหรอกเกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว มีหนทางออกตังเยอะแยะไป เออลูกอย่าพูด เออทำเป็นง่อย เปี้ยเสียขาไปเลย ต่อไปนี่ค่อยออกบวช เออถ้าว่าลูกกั้นใจตายมันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร นะ เออต่อไปนี้อย่าพูดอย่าอะไรทั้งหมด เขาให้กินก็กินเขาไม่ให้กินก็ไม่ต้องกิน เออ พิกงพิการเป็นคนเปี้ยไปเลยเป็นคนใบ้ไปเลย ลูกชายตัวเล็กๆได้รับคำสั่งจากเทวดาที่เป็นแม่ในอดีตชาติ ท่านก็เออเอาเอาอย่างนี้ล่ะนะ จากนั้น แต่ตามไม่จริงโหรสมัยนั้นเขาบอกว่าเนี่ย ลูกของพระองค์เนี่ยจะต้องเป็นพระเจ้าแผ่นดินในอนาคตเป็นผู้เลื่องลือมีศักดิ์บุญญาบารมีกว้างขวางคนทั้งหลายจะนับถือเลื่อมใส ในเขาก็พยากรณ์ไว้ เหมือนพวกโหรนะ แต่พอต่อมาเนี่ย เตมีใบเนี่ยได้เห็นมารดาสั่งอย่างนั้นแล้วก็ ไม่กินนมไม่อะไรทั้งหมดเลยท่านนี่สุดแท้แต่เขาไม่ให้กินก็กินไม่กินก็ไม่เป็นไร ผลที่สุดใหญ่ขึ้นมาถึงอายุสิบห้าสิบหกปีนั่นน่ะ เออ จนประสบความสำเร็จนะถ้าหลวงพ่อจะบรรยายพระเตมีไปอีกก็คงจะมีมโหสถต่อไปอีกก็คงจะไม่ได้ฉันอาหารวันนี้เอาเพียงแค่นี้ก่อนนะวันนี้นะ เอออันนี้คือบารมีของพระพุทธเจ้าที่ท่านสั่งสมมาท่านทำอย่างไร ให้พวกเรารู้แนวทาง พอหลวงพ่อได้ศึกษาเนี่ยมาเล่าให้แก่พวกเราได้ฟังได้ศึกษาเป็นแนวทาง เพื่อสั่งสมคุณงามความดีเพื่อสั่งสมบุญกุศล สิ่งไหนที่มันไม่ดีอย่าทำสรุปแล้ว ทำในสิ่งที่ดีคิดในสิ่งที่ดีพูดในสิ่งที่ดี และจะเป็นบุญเป็นกุศลติดจิตติดใจของพวกเราไปสู่อนาคต นานเท่านานนะ ต่อนนี้ไปคณะสงฆ์จะอนุโมทนาให้พร